Happy New Year
หวานขั้นนี้แล้วเหรอ
Happy New Year
ล่าสุด
Happy New Year ครับ
Happy New Year นะครับ
Happy New Year ครับ Happy New Year ครับสวัสดีครับ
อ่ะไปจิ้นกับพี
ครับ
เอาดาวปีที่5แล้วกับเซ็นทรัลเวิลด์เป็นไงบ้างกับบรรยากาศปีนี้
ก็เป็นปีที่ 5 แล้ว แต่ก็ยังรู้สึกว่าสนุกเหมือนเดิมครับ แล้วก็ทุกครั้งที่ได้มาเซ็นทรัลเวิลด์เนี่ยก็จะเห็นบรรยากาศใหม่ๆตลอด อย่างปีนี้ก็ decoration ใหม่ๆหมดเลยเนาะ
ครับก็ผมว่ามันกลายเป็นสิ่งที่แบบเราตั้งตารอแล้วนะทุกๆปีอะไรเงี้ยที่เหมือนว่าเราจะรู้ว่าสิ้นปีเหมือนว่าเราจะมาเข้าดาวที่นี่เหมือนกับว่าเป็นช่วงเวลาข้ามปีที่นี่เป็นเหมือน
อืม
happy moment กับแฟนๆกับทุกๆคนที่นี่อะไรเงี้ยครับผมก็เป็นกลายเป็นวัฒนธรรมที่ตั้งตารอทุกปี
ใช่
ปีนี้ finale โชว์ปิดด้วย
ได้ฮะ
เป็นไงบ้างกับบรรยากาศการโชว์ปีนี้
Finale พี่เชื่อว่า finale
finale โชว์ปิด
คำว่าอะไรนะ
ก็ finale
แล้วตาตะเกีย
finale
เออ
ก็เป็นโชว์ปิดยังไม่เคยโชว์ปิดเลยเนาะปกติเราจะเป็นแบบว่า เหมือนโชว์นี้เป็นโชว์แรกที่เป็นโชว์ปิด
ปกติ อ่า
อืม ยังไง
ยังไง
ครับ
รู้สึกยังไงรู้สึกยังไง
รู้สึกดีคือแบบผมว่าเหมือนว่าทุกครั้งที่มาที่เซ็นทรัลเวิลด์อะไรเงี้ยผมว่ามันเป็นบรรยากาศที่แบบ Times Square of Asia นะหมายถึงว่าบรรยากาศมันแบบทุกคนมารวมตัวกันตรงนี้แล้วก็สนุกสนานมีความสุขข้ามปีไปด้วยกันครับ
มีเพลงพิเศษมาด้วยสำหรับปีนี้เมื่อกี้
มีเพลงพิเศษด้วยเป็นเพลงรัก
อ่าฮะ
ไม่เพลงอะไร
ก็นี่ไงอภัสสึนะ
ไม่ใช่เอาไม่ได้
Die with a Smile
อ๋อ
คริสต์มาส
สิ
เอาอีกเพลงหนึ่ง Die With a Smile
อ่า
ก็เป็นเพลงแบบว่าพิเศษที่อยากมอบให้แฟนๆช่วงแบบว่าช่วง festive อย่างเงี้ยครับผมก็รู้สึกว่าเป็นเพลงที่ความหมายดีด้วยแล้วก็ เราก็ตั้งใจโชว์กับเพลงนี้มากๆครับ
มีโชว์กับไอซ์กับเจเจด้วย
ใช่ครับ
สี่คนเป็นไงบ้างกับ
ฮัลโหล
เหมือนว่าเป็นการ ในรอบกี่ปีที่ได้ขึ้นเวทีโชว์กันทั้งสี่คน
ก็จริงๆในรอบน่าจะประมาณ 4 ปี5ปีเลยนะที่ไม่ได้เพราะว่าเราสี่คนเคยโชว์ด้วยกันตอนนั้นเป็นช่วงโควิดเป็นก็คือโชว์ตรงเนี้ยแต่ว่าไม่ได้มีคนมาดูอะไรเงี้ยวันนี้ก็โชคดีมีความสุขที่ได้มาโชว์ให้ทุกคนได้ดูครับ
4-5 ปี ครับ
มีพวกเรามา
พี่มา
แต่เมื่อกี้ตอนพี่ขี่หลังหนักไหมลูก
ก็หนักนะฮะ หนัก หนักมาก
อะไรยังไง
แล้วเขย่าทำไม
อ่าอ่า
จะเขย่าอะไรทุกอย่าง
ก็มันแบบมันสนุกไงเพลงมันเป็นเพลงสนุกไง เพลงสนุก
ปีใหม่นะพี่
ยังไงคะ
ไม่รู้ละหมดงบ
<laughs> แต่พอแต่กลับมาก่อนหน้านี้ก็ไปคอนเสิร์ตที่สิงคโปร์
ใช่ครับ
ครับ
เป็นไงบ้างกับคอนเสิร์ตที่แบบเอออาจจะเป็นครั้งในรอบหลายเดือนนะ3-4 เดือนที่เป็นคอนเสิร์ตคู่กัน
ก็ พอต้นปีช่วงต้นปีที่ผ่านมาต้นปีที่ผ่านมาใช่ไหมครับก็ต้นปีที่ผ่านมา
ต้น
ไปเล่นคอนเสิร์ตที่สิงคโปร์ช่วงปีใหม่เหมือนกันแล้วก็แบบเหมือนมาจบที่สิงคโปร์ก็รู้สึกว่าเออก็เป็นอะไรที่แบบว่า ใหม่ๆดีครับผมแล้วก็รู้สึกว่าดีมากๆที่แบบเหมือนได้กลับไปเจอแฟนๆด้วยที่ต่างประเทศเพราะว่าเหมือนงาน music fest อะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยได้ไปเจอแฟนต่างประเทศเนาะช่วงในปีที่ผ่านมาครับ
ที่เป็นไงบ้างกับ ที่สิงคโปร์
ก็ตื่นเต้นตื่นเต้นเพราะว่าจริงๆแล้วเป็นโชว์แรกตั้งแต่ หลังจาก Double Trouble อะไรเงี้ยผมก็ไม่ได้โชว์เลยแล้วก็เหมือนกับว่าไม่ได้ร้องเพลงด้วยอะไรเงี้ยพอกลับมาร้องเพลงก็ตื่นเต้นแล้วก็ซ้อมซ้อมค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะใช่
หลายคน ชมว่าไม่เสียทีไป3-4 เดือนอยู่อังกฤษสปีดคือเก่งมาก
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แต่กลับมาก็คือเราก็ป่วยเลย
ป่วยเลยครับกลับมาก็ไข้หวัดใหญ่
เออ นะฮะ
บุกก็หยุดงานไปอีกอาทิตย์หนึ่ง
นะฮะ
มีเวลาเหลือนิดเดียว แต่นี้มันสั้นอยู่แล้วก็เหลือนิดเดียวอะใช่
เอาเป็นไงบ้างพอช่วงเขาป่วย อ่ะพี่
เขาไม่เห็นจะสนใจเลยเขาก็ใช้ชีวิตของเขาไปพี่
ปีนี้พี่เลิกไร้สาระละ
อ่า
พี่จะเป็นคนแบบจริงจังละ
อ่า
อ่ะรู้สึกยังไง
อ่า
คนที่ไม่ดูแลตัวเองอ่ะพี่หนุ่ม
อ่า
เขาต้องป่วยแบบนี้ไม่ธรรมดาแหละ
อ่า
แล้วก็จะมาแบบว่างอแงนู่นนี่
มี moment งอแงด้วยเหรอคะ
งอแงสุดๆพี่
งอแงยังไงงอแงยังไง
ป่วยอย่างงู้นป่วยอย่างงี้ปวดตัวอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น
อ่าฮะ
งอแงหรืออ้อนคะงอแง
ก็ใช่ไง
งอแงงอแงไม่เป็นไรครับก็คือเขากลับมาคือน่าจะพักผ่อนน้อยด้วยแล้วก็กลับมาก็คือวันแรกทำงานเลยแล้วก็
แล้วก็เรียบร้อยเลยครับหยุดยาว
ไปเที่ยวกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลยแบบว่าป่วยนิดหน่อย
ไม่มีผมก็กลับมาผมยังไม่ได้ไปทำกิจกรรมบันเทิงอะไรเลยผมทำแต่งานแต่งานแล้วก็รักษาตัวป่วยอยู่ที่บ้านนั่นเองครับพี่
แต่พี่
แล้วตอนป่วยแล้วตอนหายป่วยเป็นยังไงคะเพราะว่าเขาพีพีเขาประกาศลั่นเลยว่าหายป่วยแล้วจะไปขอ
อ่า
ไม่เห็นเขาจะมาเห็นเขาไปโผล่แต่พวกสถานอโคจร
อุ้ย แรง ยังไง
พูดเรื่องอะไรไม่เห็นเข้าใจเลย
อ่า
อ๋อนี่ปีใหม่แล้วเหรอคะเนี่ย
<laughs>
ทูสวยมาก
ฮะ ผู้สวยมาก
อันนี้คือแสดงให้ดูว่าวันนั้นทำอะไร
วันนี้กอดแบบว่ากอดเล่นๆเฉยๆวันน่าจะกอดแบบนี้
อ่า อ่า
แต่ตอนเขากลับมาเขาบอกว่าไม่มีของขวัญมาให้แต่ตัวเขาเป็นของขวัญเลยนะ
เนี่ยผมมาเป็นของขวัญอยู่ตรงนี้แล้วไง
อ่า
ของขวัญปีใหม่ด้วยเนี่ยเห็นไหม
ดีใจมาก
เห็นไหมใครก็ต้องดีใจ
ดีใจมาก
ใช่ไหม
ที่แกะดูยังของขวัญเนี้ย
เดี๋ยวเขาแก้ก่อน ก็ดีใจครับว่ากลับมาก็คิดถึงเขาเหมือนกัน
ครับ
ในรอบปีที่ผ่านมาเป็นไงบ้างกับเรากับปีถึงปีนี้แล้วความสำเร็จที่ยังมีมาต่อเนื่องสำหรับบิวกิ้นพีพี
ก็ดีใจนะครับดีใจมากๆแล้วก็เหมือนมันเป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนจริงๆครับแล้วก็ ดีใจมากๆที่เหมือนแฟนๆอ่ะหลายๆคนอ่ะเดินทางกันมายาวนานมากเนาะ5 ปีแล้วพี่รู้สึกว่าแบบเวลามันผ่านไปเร็วมากๆแต่ว่าทุกคนยังให้การ support เราเหมือนวันแรกเลยแล้วก็ยังเป็นความรู้สึกที่มันเป็นความสุขให้พีในทุกๆวัน
ที่เป็นไงบ้าง
ผมว่าจริงๆปีที่แล้วก็เป็นปีที่ค่อนข้าง ผ่านอะไรหลายอย่างนะสำหรับเราสองคนอะไรเงี้ยมีอย่างผมมี Tempo Tour มีอย่างเรามีคอน Double Trouble ด้วยกันอะไรเงี้ยเป็นคอนคู่ครั้งแรกที่เราได้ทำด้วยกันอะไรเงี้ยผมว่าปีแล้วเป็นปีที่สุดยอดมากแล้วก็ปีหน้าก็จะเป็นปีที่ดีขึ้นไปอีกสำหรับทุกๆคนด้วยนะครับผมก็ขอบคุณทุกๆคนเช่นกันที่ ให้การ support เราสองคนมาตลอดแล้วก็เหมือนว่ามอบความหวังดีความรักให้เราตลอดขอบคุณมากครับ
เอ้า
ทำไมอ่ะ
มีคนบอกครับมีคนบอกว่าพีอย่าบอกว่ายังไงยังทำงานกับกิ้นตลอดไปขาดยังไงก็ขาดเขาไม่ได้
ต่อหน้าไม่เห็นจะพูดเลย
อ่า
เห็นนะพี่
แล้วทำไมพี่ขยี้หนูอยู่คนเดียวอ่ะ ทำไมพี่ไม่ค่อยยงขยี้แล้วเขาบ้างอ่ะ
อ่าเออ
ก็หนูเป็นพวกออกตัวแรงไง
อ่า
หนูก็ดีใจที่มีเขาในชีวิตไงหนูก็อยู่กับเขามานานแล้วหนูรู้สึกว่าเออขาดเขาไปหนูก็คงเสียใจ
อ่า
เลือกได้หนูก็ไม่อยากขาดเขา
อ่าอะไรอย่างกิ้นยังไงนะ
ก็คล้ายๆกันคล้ายๆกันแต่ว่าเรา
ไม่เห็นจะพูดเลย
อ่าพูดเลยพูดเลยพูดเลย
ผมว่าหมายถึงว่าเราแบบ รู้จักกันมาหมายถึงว่าเกือบจะ10 ปีแล้ว10 ปีแล้วเนาะหมายถึงว่าก็แล้วผมว่ามันเป็น10 ปีที่มันมีอะไรเกิดขึ้นเยอะมากอะไรเงี้ยแล้วก็ผมว่าก็ดีใจมากๆที่เขา เนี่ยอย่างเขาดาวก็ยังมาเจอกันอยู่เหมือนเดิมทุกปีอะไรเงี้ยเป็นคนที่ อยู่ในเส้นทางของชีวิตของกันและกันอะไรเงี้ย
กลับไปที่สิงคโปร์อีกนิดนึงพี่ลืมไปกลายเป็นมีมมากชุดของพีพีที่สิงคโปร์
ครับ
ยังไงครับบิวกิ้นขอหนึ่งคอมเมนต์
ก็เหมือนเอาเชือกมารัดไปซ้อนไปซ้อนมาคาด นิดนึงอะไรเงี้ย
มันเป็นดีไซน์ เพราะว่ามันเป็นเล่นที่ชายหาดไงฮะ
อ่าฮะ
มันเป็นดีไซน์
ก็เลยต้องแบบว่า ต้องใส่แบบ ชุดว่ายน้ำพี่แต่งตัวตรงธีม
อ่า แต่เซ็กซี่มากเลยนะพี่
ก็ชุดว่ายน้ำแบบพี่หนุ่มแบบว่ามันก็แบบ ชิ้นสองชิ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่มีถุงมือแล้ว
อืม
อ่า
ตอนคือที่เห็นครั้งแรกบนเวทีเลยนี่เลยหรือว่าแบบ
เห็นก่อนนะเห็นก่อนเห็นก่อน
ยังไงบ้างคะ
ผมก็งงนะเหมือนกันนะว่านี่มันชุด คือผมเห็นตั้งแต่มันเป็นชุดที่เขายังไม่ได้ใส่เลยก็งงว่า
อ่า
อันนี้มันคืออะไรกันมันคือชุดเหรอหรือมันคืออะไรมันแบบมันเหมือน มันหนังยางแบบรัดคอสไปคอสมา
เออ
คิดไหมว่าเอ้ยใส่ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อะไรนะฮะ
เราคิดไหมว่าเอ้ยจะใส่ยังไงเอาไป
ไม่ก็ไม่รู้ว่าใส่ยังไงเหมือนกันนะหมายถึงว่าไม่รู้เขายัดเข้าไปได้ยังไง
เออ
แล้วพอหลังจากที่เห็นแล้วพอมาอยู่บนตัวพีพีอ่ะ
เออเป็นไงมัน perfect มาก
คนเขาชมมาก
เออเขาชมมาก
ก็แปลกตาดีอะ
สวยไหมคะสวยไหม
แปลกตาดีไอ้นะฮะ
สวยไหมคะ
เขาสวยด้วยตัวเขาอยู่แล้วชุดเป็นส่วนประกอบ อะไร
เวอร์ชั่นใหม่
ปีใหม่พูดจาดีๆได้แล้ว
แปลกๆปีนี้แปลกๆ
พูดจาดีๆได้แล้วปีใหม่คนใหม่ New Year New Me
พูดดีตลอดคิดถึงเธอฉันก็พูด
อ่า
บอกรักเธอกี่รอบแล้วฉันพูดไปกี่รอบแล้ว
เขาพูดอย่างนี้เหมือนอยากได้ยินบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ผมชอบ แสดงออกทางการกระทำมากกว่า
เอ้า
ทุกคนช็อต
ไม่
ทุกคนช็อต feel ช็อต feel
การกระทำก็อยากเห็นไงเป็นยังไง
อะไรนะฮะ
การกระทำเป็นยังไงอยากเห็น
ไม่ผมเป็นเก็บไว้เป็นเรื่องส่วนตัว
เออ
เฮ้ย
แต่มันรูปที่ขึ้นจอหรือเปล่า
แต่เมื่อกี้พี่บนเวทีพีพูดว่าอยากไม่อยากโสดแล้วนะ
อะไรนะฮะ
พี่บอกว่าไม่อยากโสดเลยนะปีใหม่อะ
เขาก็เป็นคนแบบนี้แหละพี่
คนยังไง
เป็นไงอ่ะ
ก็คนที่ไม่อยากโสด เป็นยังไงตีความเอาเองเขาคนฟังเขารู้เขาคิดเอาเอง ไม่ต้องบอกหรอกแหม
ปีไหนหนูก็รักเขาอ่ะ
ผมก็รักเขาเหมือนกัน
แค่นี้แหละ
แค่นี้แหละเหรอ อ่ะกอดกันทันที
อ่ะ
อะไรนะ
ถ่ายไม่ทันเหรอ เดี๋ยวพี่รบกวนส่งให้เพื่อนหน่อยนะฮะกล้องข้างๆ
ถ่ายไม่ทันเลย ของดีคือมีครั้งเดียว
ใช่จ้ะ
ถ่ายรูปดีกว่า
อ่า
อ่า
สุดท้ายแล้วก่อนจะถ่ายรูปอวยพรปีใหม่คุณไทยนิดนึง
อ๋อ
โอเค
อ่ะ
ครับ อ้าวเฮ้ยเข้ามาหมดจริงจังอ่ะพี่พีจวดสิ
ก็ Happy New Year นะครับผมปี 2025 นะครับก็ขอให้พี่ๆทุกคนที่ดูอยู่นะครับผมมีความสุขมากๆนะครับแล้วก็ใครเดินทางตอนนี้ก็ขอให้เดินทางกลับบ้านปลอดภัยนะครับหวังว่าปีนี้จะเป็นปีที่ดีมากๆสำหรับทุกคนนะครับผมขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนด้วยตรงนี้นะครับอยู่ด้วยกันมา 5 ปีแล้วน่ารักเหมือนเดิมเลยครับผมก็ Happy New Year นะครับขอให้มีความสุขมากๆนะครับ
ครับก็ปีใหม่นี้ขอให้ทุกคน เจอในสิ่งดีๆนะครับผมแล้วก็อยากได้อะไรก็ขอให้ ได้อย่างที่อยากได้นะครับผมแล้วก็ขอให้มีความสุขมากๆจริงๆขอให้เจอแต่เรื่องดีๆเจอแต่ความ ดีๆ
ปัง
นะครับผมความปังความจึ้งมีอะไรอีกมีศัพท์อะไรใหม่ๆอัปเดตไหม มีศัพท์อะไรใหม่ๆ
มันมีห้อง
ห้อง
สับสับสับ
สับสับสับ
ฮะ เสิร์ฟเสิร์ฟ
ขอให้ทุกคนเสิร์ฟ สับสับสับ
ไม่
อะไรอีกฮะ
ชีเสิร์ฟชีเสิร์ฟ
ขอให้ชีเสิร์ฟในปีนี้นะฮะ มีอะไรไหม มี ขอให้ทุกคน hop
ฮอป
ขอให้ทุกคน hop
เหยินเหยิน
แล้ว ก็ทุกคนเหยิน แล้วก็ทุกคนก็เป็นชีเสิร์ฟกันให้หมดนะครับผม
ใจนั่นนะมันใจนั่น
ในปีนี้ ไอ้นะฮะ
ใจนั่นนะ
มันใจนั่นด้วยขอให้ทุกคน
เดี๋ยวมันใจนั่น
คืออะไรหมายความว่าอะไร
ก็เดี๋ยวมันใจนั่นนะมันเป็นแบบว่าอะไรอย่างเงี้ย
มันแปลว่าอะไร
ก็ลองทำอีกทีแบบเมื่อกี้มันใจนั่น
มันใจนั่นนะทุกคน มันจะไอ้นั่นนะคะ
จบด้วยชีเสิร์ฟ
ชีเสิร์ฟค่ะชีเสิร์ฟ
เอ อ
บอกน้องอีกคำหนึ่ง
Oopsie daisy อ๋อนี่อะไร
อ่ะพี่หวานเข้ามาด้วยกันเลย
มาชีเสิร์ฟหน่อยเร็ว
ชีเสิร์ฟแปลว่าอะไร
ก็แบบว่าเหมือนแบบเวลาเราแบบ เฮ้ย
ก็ทำแบบเมื่อกี้มันใจนั่น
สมมติเราเต้นสวยๆกับอาชีเสิร์ฟแล้วอย่างเงี้ย
อืม
อะไรอย่างงี้ เข้าใจปะ
ชีเสิร์ฟคือเต้นสวยๆ
ไม่คือมันเราจะแบบมันเป็นแบบเออยากอะอธิบายให้ฟัง
โอเค โอเคนั่นแหละครับขอให้ปีหน้าเป็นปีที่ชีเสิร์ฟสำหรับทุกคนนะครับ
เออฮอปด้วยฮอป
hop hop
เย็นเย็น
เหยินครับอันนี้รู้ละอันนี้รู้ละ
โอเคครับ
โอเคครับชีเสิร์ฟนะครับทุกคน
ชีเสิร์ฟ
ชีเสิร์ฟนะครับ ชีเสิร์ฟนะ ชีเสิร์ฟชีเสิร์ฟ
พี่หวานเจี๊ยบชีเสิร์ฟละ อย่างเงี้ยเห็นปะ
นั่งอยู่ตรงนี้
โอเค
โอเคครับ
ถ่ายรูปกันเสร็จ
ถ่ายรูปแบบใจนั่น
อะไรครับ
มาใจนั้น
อะไรมาเลย
ถ่ายรูปแบบเสิร์ฟอ่ะกิน
แบบเสิร์ฟชีเสิร์ฟ เชิดเชิด
ชีเสิร์ฟ
เสิร์ฟซ้ายนะ
อ่ะชีเสิร์ฟซ้ายหน่อยอ่ะชีเสิร์ฟแล้วอะไรเงี้ยเห็นปะ
หมายถึงว่าทำให้
เอออย่างเงี้ย อ่ะไปขวา อ่ะชีเสิร์ฟละ
ชีเสิร์ฟทางนี้ชีเสิร์ฟ
เออ
ถ่ายให้แล้ว
นะคะ1 2 3 4 5 โอเคค่ะ
นี่เลยเหรอกินมีเขามี
อ่ะกลับไปกลาง
เสิร์ฟกลาง
อ่ะเสิร์ฟละ
เสิร์ฟเสิร์ฟโอเค ชีเสิร์ฟชีเสิร์ฟอะไรนะฮะ
เสิร์ฟเมื่อกี้นี่หายไม่ทัน
เสิร์ฟแบบว่ามันจะไอ้นั่นอ่ะ
มาใจนะ
<laughs> ไม่เข้าใจเลยเนี่ย
ขอนี้ด้วย
โอเคเรียบร้อย
อ่า
Happy New Year ชีเสิร์ฟนะปีนี้ ชีเสิร์ฟนะ
นี่ลูก1 2 3 เนี่ยมันจะไอ้นั่นเห็นไหมล่ะ
เสิร์ฟนะครับ
เดี๋ยวมันจะไอ้นั่นนะ
ฮอปฮอปนะฮอปฮอป
น่ารัก
โอ้โห ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ เสิร์ฟซ้ายก่อนเสิร์ฟซ้ายก่อน
เสิร์ฟซ้ายก่อน
เสิร์ฟซ้ายเสิร์ฟนี่
เอาเสียบซ้ายก่อนเสียบซ้ายก่อน
Happy New Year ครับ
Happy New Year ครับ
ฮอปฮอป
ฮอป
เหยินเหยิน
ฮะไม่ใช่เหรอ Happy New Year นะครับ
Happy New Year ครับ Happy New Year ครับ
Happy New Year ครับ
Happy New Year ครับ Happy New Year ครับ
ชีเสิร์ฟอ่ะชีเสิร์ฟหน่อย
นี่ไงที่เสิร์ฟมาเห็นไหม
คืออะไร ทำให้
เออทำให้
ชีเสิร์ฟแล้ว มันใจนั่น
เดี๋ยวมาใจนั่น เดี๋ยวไปเล่าให้ฟัง
โอเคสวัสดีครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณ ครับ
Happy New Year ครับ Happy New Year ทุกคนนะครับ